มาแล้วนะครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรฮะ
ร้านแซ็บมุมตึกค่ะ
ร้านแซบมุมตึกนะครับ อยู่ในปทุมทอง อันนี้ชามเท่าไหร่ครับ
ชามละหกสิบบาทค่ะอันนี้เป็นข้าวซอยหมู
หกสิบบาทมาดูครับ ข้าวซอยหมูนะครับอ่ะโคเลโคเลให้ดูหน่อยครับ
นี่นะคะ
คนให้ดูหน่อยตักให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ น้ำมันจะข้นเลยนะคะ
ตักตักน่องให้ดูครับตัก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 น่องให้ดูหน่อยครับ
ผักน่องนะนี่ค่ะ
ครับตักน่องให้ดูหน่อยนี่นี่ครับอ่าน่องสวยๆเลยนะครับ
น่องจะยุ่ยเลย แล้วก็น้ำจะข้น
อันนี้ให้ดูหน่อยครับ
แล้วก็น้ำเงี้ยวค่ะ
อันนี้น้ำเงี้ยวนะครับ
น้ำเงี้ยวก็คือข้นเลย
เงี้ยวข้นเลยอ่ะโคเลอีกโคเลอีกงัดขึ้นมากระดูกขอดูกระดูกหน่อยครับ
ข้น นี่ค่ะกระดูกนะ
นี่นี่เลยนี่เลยชามละหกสิบนะครับอ่ะใส่ให้ดูครับใส่
นี่ค่ะ อันนี้ห้าสิบค่ะแต่ถ้าเป็นกระดูกนี้หกสิบ
อ่าห้าสิบ อ่าหกสิบอ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับหกสิบได้อะไรบ้าง ฟับก็ให้นะครับ นี่ นี่ อันนี้คือ
น้ำนี้อ่าข้าวซอยหมูค่ะ
อ่าข้าวซอยหมูอ่ะต่อไปใส่อะไรครับ
แล้วก็มีใส่เส้นกรอบนะคะ
นี่ กรอบนะครับ อันนี้หกสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็โอ้ยเครื่องไม้เครื่องมือเขาสะอาดมากเลยนี่กระเทียมเจียวเองนะครับ มีกากหมูด้วยนะครับ นี่
ใช่ค่ะ
สวยๆเลยนะครับ
นี่ค่ะ
นี่
นี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับหกสิบบาท
แล้วก็จะมีผัก แล้วมีผักด้วย